สวัสดีจ้าพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นได้ปลามาอีกแล้วพี่น้องจ๋าทักทายกันเด้อเย็นนี้ เพิ่นตกมาในรอบปีพี่น้องได้โตใหญ่ก็มื้อนั้นอีกพี่น้องจ๋าเบิ่งเด้อโตบักใหญ่ โลได้มั้งเนี่ยพี่น้องปลาช่อน พ่อใหญ่แล้วอยากกินอันนี้พี่น้องเพิ่นได้มาสองโตแล้วมื้อนั้นแล้วก็มื้อนี้อีกโตหนึงเด้อจ้าว่าสิเฮ็ดทำห่อหมกปลาช่อนเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับดู
นี่เห็นบ่โตบักใหญ่พี่น้องจ๋าเอาให้เบิ่งไกลๆพี่น้อง โอ้ดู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  พี่น้องจ๋าโตเป็นโลได้มาวังหันนะจ้ากลับจากร้านมาเพิ่นก็ไปนั่งตกจังซี่พี่น้องข่อยด่าแล้วเสมอล่ะพุ่น ข่อยด่าแล้วเสมอไปตกมาพี่น้องจ๋า นี่
แค่นี้ครับ
เออ หนักพะนะพ่อใหญ่เพิ่นหิวซ้ำนี่พุ่นว่างแล้วพี่น้องโอ้โตบักใหญ่พี่น้องจ๋าน่ะ
โอ้ ยังขยับอยู่เลย
เพิ่นได้มาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนั้นก็ได้อีกโตหนึงอันใส่ห้องฟรีซไว้พี่น้องบ่ได้เฮ็ดสดเด้อจ้าใส่ห้องฟรีซไว้เพราะว่ามีเวลาเฮ็ดเดี๋ยวมื้อใดสิเฮ็ดสิลงคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องสิเฮ็ดห่อหมกปลาช่อน อ้าวเฮ้ย นับตังพุ่นน่ะลูกน้องกับพ่อลูกน้อง ตัง กินปลาเขาเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้กันเด้อพี่น้องจ๋ามันๆคือเก่าละเบ็ดขั้นนี้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังได้โตใหญ่มากก็สิลงให้เบิ่งเด้อพี่น้องจ๋าส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า